ครับผมสวัสดีครับ พบกันในช่องน้าหนุ่มไงจะใครล่ะนะครับ มื้อนี้พี่น้องมือบอนครับ <laughs> อยากจะลองเปลี่ยนนะครับ guideline นะครับ พอดีว่าเนี่ยผมมีรอกอยู่2ตัวเนาะ ตัวนี้เป็นรอกของ Bison Scorpion นะครับเพิ่งได้มา ตัวลายไกด์เป็นเหลี่ยม ส่วนตัวนี้ Shadow Kingdom นะครับKingdom Shadow Tip นะครับรอบ 8 ไอตัวเนี้ยลายไกด์มันเป็นกล้วยนะครับผมว่าจะลองสลับมาใส่กับตัว Scorpion นะครับ พอลองถอดแล้วนะครับถอดเรือบ้างแล้วพี่น้องใส่กันไม่ได้ครับเพราะว่ารูแกนตัวเนี้ย ของตัว Scorpion จะต่ำกว่า ของ Shadow Tip นะครับ ก็เลยใส่บ่ได้นะ ใส่บ่ได้อ้าวใส่ไม่ได้ไม่เป็นไร ความพยายามยังมีต่อนะครับ ขาหมุนแขนหมุนพี่น้องสลับกันเลยทีนี้ <laughs> ครับของ Scorpion จะเป็นสีดำของ Shadow Tip เป็นสีแดงดำนะครับแต่ว่าตัวนี้มีลูกปืน อยู่4เม็ดนะครับข้างละ2เม็ดผมก็เลยจัดการสลับนะครับ สลับสับเปลี่ยนเอามาใส่ตัว Bison นะครับ Bison ปกติลูกปืน5+1นะครับตอนนี้ก็จะเป็น9+1นะเพราะว่าอยู่มือหมุนนี่มีอยู่4เม็ดพี่น้อง นี่ <laughs> โมเขาเรียกว่าโมแบบมือบอลนะครับก็พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ ครับ ส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้จากลูกปืน9เม็ดก็จะเหลือ5+1นะครับ <laughs> เพราะว่ามือหมุนบ่มีลูกปืนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตัวไหนมันดีกว่ามันเลื่อนกว่าเราก็จับมาใส่ครับมันใส่กันได้มันใส่กันได้ นะครับส่วนน็อตก็น็อตของใครของมันนะครับ น็อตของใครของมัน แต่ว่าน็อตล็อกน็อตตัวจับปิ้นล็อกเนี่ยต้องเฉพาะขานะครับเอาของ Shadow มาใส่ตัวนี้นะครับแล้วก็ของ Scorpion ไปใส่ Shadow ครับเพราะว่าขารูน็อตไม่เท่ากันน็อตตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันนะจ๊ะ ครับผลงานที่ได้ออกมาก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่แหละพี่น้อง นี่ สวยไหมจ๊ะ <laughs> พอมีสีแดงๆพอได้แจมๆกันนะพี่น้องเนาะ งมอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับ <laughs> ลือประกอบพอดีได้จังหวะอัดจระบีใหม่เลยนะครับหยอดน้ำมัน แล้วก็อัดจระบีเข้าไปใหม่นะครับ ที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้ นะพี่น้องนี่ตัวนี้ราคาไม่แพงชุดละ100ครับผมชุดละ100ไม่ได้ขายเด้อสั่ง Lazada ครับผม ครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณ